สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ ก็คือหายไปนานมากนะคะ ก็เลยจะมารีวิวสไลม์ให้ดูนะคะ วันนี้สไลม์คืออะไรสไลม์คือนี่เลยค่ะ นี่นะ อันนี้เป็นสไลม์สีทองนะคะใครอยากให้สอนทำก็บอกได้นะคะ อยากให้สอนทำก็บอกมาได้ใครอยากให้รีวิวสกุชชี่นะคะ ก็บอกมาได้ <laughs> เราชอบก็บอกมาได้อะ คลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะ เพราะว่าเราดูหนังอยู่นะคะ สไลม์สีทองสวยมากเนอะ เห็นไหม มีกากเพชรด้วยนะคะ กากเพชรเลยแบบเปื้อนมือเราเต็มมือเลยนะ แวววาวมากนะคะ ยืดได้บางนะคะ แล้วก็ยืดมากด้วยเห็นไหม ยืดอย่างเงี้ย ยืดได้ยาวมากนะคะ ก็ยาวอยู่นะ แต่ว่าเราคงยืดให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่า อีกมือนึงเราถือกล้องอยู่นะคะ อันที่แผ่ได้บางอ่ะ มันต้องใช้สองมือ แล้วก็อันที่ยืดได้บางก็ต้องใช้สองมือเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ไม่ดียังไงก็อย่าแบบคอมเมนต์กันแรงมากนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้เราด้วย ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย